สวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง MoviesicK กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีปีใหม่นะครับ ไม่ว่าจะทั้งผู้ติดตามช่องหรือว่าผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ขอให้ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สมหวังได้ดั่งใจทุกเรื่องนะครับ แม้กระทั่งเรื่องดูหนังเองก็ตามนะครับ ขอให้เจอแต่หนังที่สนุกสนุกดูแล้วไม่ขัดใจ นะครับ ก็ หากใครที่ติดตามช่องผมนะครับ ช่วงท้ายปีที่แล้วอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้ากันสักเท่าไหร่ ด้วยความที่ว่าท้ายปีงานเข้าเยอะมากนะครับ ไม่มีเวลามา ทำรีวิวเลยนะครับ แต่ว่าอ่ะหลังจากผ่านพ้นช่วงนั้นมาได้นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีเวลามาทำคลิปรีวิวให้ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็จะพยายามทำให้มากขึ้นนะครับ โอเค ในวันนี้นะครับ ไม่ได้จะมา รีวิวนะครับ แต่จะเป็นจัดอันดับนะครับ ซึ่งผมจะมาจัดอันดับหนังไทยในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยมันมีหนังไทยเข้าเยอะมาก และเราได้เห็น หนังไทยที่พยายามที่จะหาแนวทางใหม่ๆนะครับ รวมถึงหนังที่ยังวนลูปเดิมอยู่ในคลองเหมือนกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะแบ่ง list ออกเป็นสอง list นะครับ ก็คือหนังดีกับหนังห่วยนะครับ แล้วก็ list นี้เนี่ย จัดขึ้นนะครับ ก็คือจะมีหนังที่ลงฉายเฉพาะในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ ไม่มีซีรีส์ไม่มีหนังที่ฉายในสตรีมมิ่งนะครับ เพราะว่า ผมดูแต่ หนังไทยที่ฉายในโรงภาพยนตร์อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ list นี้จัดอันดับตามความชอบส่วนตัวล้วนๆนะครับ ไม่มีไม่มีเกณฑ์ รายได้ไม่มีคะแนนวิจารณ์อะไรทั้งนั้นนะครับ ความชอบส่วนตัวล้วนๆนะครับ โอเค มาเริ่มกันด้วย list หนังดีก่อนละกันนะครับ หนังไทยที่ดี เนาะต้อนรับปีใหม่ก็ต้องแบบมีอะไรดีๆกันสักนิดหนึ่งนะครับ หนังไทยที่ดีประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะว่าไป มีหลายเรื่องนะครับ ก่อนอื่นอยากจะมาพูดถึง Honorable Mention กันสักนิดหนึ่งก่อนเข้า list นะครับ Honorable Mention นะครับ พวกแรกเลยเป็นหนังสารคดี ปีที่แล้วมีหนังสารคดีเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งปกติผมไม่ ดูอยู่แล้วหนังสารคดี อันนี้บอกกันตามตรง แต่ปีที่แล้วเนี่ย ไม่รู้อะไรดลใจก็มีโอกาสได้เข้าไปดู และ ก็พบว่ามัน โอเคจนจนดีเลยแหละนะครับ ดีเกินคาด อ่าเรื่องที่ว่านี้ก็จะมีสังเวียนมวยรองนะครับ Fifth Round เป็นสารคดีเกี่ยวกับนักมวยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเด่นในการใช้เสียง ในฉากที่ว่าต่อยมวยเนี่ยเสียงแบบหนังแอคชั่นเลยนะครับ อีกเรื่องนึงนั้นก็คือเรื่องอำนาจศรัทธาอนาคตนะครับ เป็นสารคดีเกี่ยวกับการเมืองนะ หากใครที่ ติดตามการเมืองก็รู้แล้วแหละว่าเหตุการณ์ปัจจุบันผลลัพธ์มันเป็นยังไง แต่ว่าข้อดีของเจ้าสารคดีเรื่องนี้เนี่ยคือการตัดต่อและลำดับเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบว่าเราดูหนัง มันมันจะไม่ได้ feel เป็นสารคดีแต่เหมือนดูหนังเรื่องนึงเลยนะครับ เรื่องต่อมาที่อยากจะกล่าวถึงสักหน่อยนั่นก็คือเรื่องตาคลีเจเนซิสนะครับ หนังทะเยอทะยานของใครหลายๆคนนะครับ ตาคลีเจเนซิสเป็นอีกเรื่องนึงที่มี potential สูงมากๆ แม้ว่าจะไปไม่ถึงก็ตาม คือถ้าเราพูดมวลรวมของหนังอ่ะ มันฟังดูแล้วมันเป็นหนังที่แบบสนุก แปลกใหม่ครบรสนะครับ มันติดแค่ตรงที่ว่า detail ยิบย่อยในแต่ละฉากเล็กๆอะไรของมันเนี่ยมันดูไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ก็นับว่าเป็น อีกหนึ่งก้าวของหนังไทยที่พยายามที่จะก้าวไปข้างหน้านะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงนะครับที่อยากจะพูดถึงก่อนเข้า list อ่าเรื่องนี้ก็คือเรื่องผู้บ่าวนิกะนะครับ ผู้บ่าวนิกะเป็นหนังที่นำเสนอวัฒนธรรมร่วม อ่าระหว่างวัฒนธรรมอีสานกับใต้ศาสนาอิสลามกับพุทธนะครับ ซึ่ง เท่าที่ ผมดูหนังมาผมจำไม่ค่อยได้ว่ามีหนังไทยเรื่องไหนที่นำเสนออ่าวัฒนธรรมร่วมแบบเรื่องนี้บ้างนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ทำออกมาโอเค แล้วก็ให้ความบันเทิงกับ ตัวผมได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ ขอกล่าวถึงสักหน่อยนะครับ โอเค มาเข้า list กันเลยนะครับสำหรับ สิบ หนังไทยที่ผมชอบนะครับ ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันดับที่ สิบ ขอเปิดหัวด้วยแอนิเมชันเบาๆก่อนละกันนะครับ กับเรื่ององครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นแอนิเมชันที่ มันมีจุดเด่นตรงที่ว่ามันดูง่ายแล้วก็ดูเพลิน แล้วก็ดูสนุกมากนะครับ ดูแบบปุ๊บปั๊บจบแล้วเหรอนะครับ มันมีการดำเนินเรื่องที่ไวเร็วง่ายนะครับ ดูสนุก รวมถึงมีการดีไซน์ตัวละครลูกเจี๊ยบเนี่ย น่ารัก และก็มี เอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เด่นชัดมากนะครับ มันจะ feel feel เหมือนแบบ ซูโทเปียที่มีธีมเป็นแบบ หนังจีนกำลังภายในอะครับ นะ ใครที่ยังไม่ดูก็ลองไปหาดูนะครับ เพลินๆนะครับ ต่อมาอันดับที่เก้านะครับ อันดับที่เก้า ก็คือเรื่อง สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ดันดันนะครับ สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ดันดันเป็นหนังผีผสมหนังตลกนะครับ ซึ่งแนวนี้เนี่ย บ้านเราได้ดูทุกปีนะครับ แม้กระทั่งปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ เราก็ได้ดูมากกว่าหนึ่งเรื่องด้วยนะครับ หนังแนวนี้ เพียงแต่ว่า ไอตัว สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ดันดันที่ผมยกขึ้นมาติด list เนี่ย เพราะว่า หนังเขาพยายามใส่ จุดที่ทำให้หนังเนี่ยมันดูดีมีอะไรมากกว่าแค่เป็นหนังผีและตลก ก็คือเขาพยายามใส่ จังหวะดราม่าและก็โมเมนต์ที่เป็นซึ้งๆให้ข้อคิดเข้ามาในช่วงท้ายนะครับ ก็คือหยอดปมไว้ตอนต้น แล้วก็มา ใช้ องค์ประกอบนะในช่วงท้าย ซึ่งมันทำให้ตัวหนังเนี่ยจากที่เป็นหนังตลกเรียบๆทั่วไปกลายเป็นว่ามันดูดีมีสาระดูดีมีอะไรขึ้นมาทันทีในช่วงท้ายนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อดีของเรื่อง สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ดันดันนะครับ ต่อมาอันดับที่แปดนะครับ อันดับที่แปดเนี่ยเป็นหนังผีผสมหนังตลกเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าทำได้ดีกว่า สี่ศูนย์สี่ นะครับ เรื่องนี้ก็คือเรื่องอนงค์นะครับ อนงค์ เป็นหนัง ผีผสมตลกอย่างที่บอกนะครับ มีดีตรงที่เคมีของคู่พระนางดีมากๆ ดูแล้วเขินตามนะครับ รวมถึงตัวหนังพยายาม ที่จะใส่มุกตลกที่ มี มีความแปลกใหม่ในระดับหนึ่งนะครับ รวมถึงมีจังหวะจะโคน แต่ละช่วงที่มันโอเค และตัวหนังมันแบ่งส่วนไว้ได้ค่อนข้างดีนะ ไม่ว่าจะเป็น จังหวะตลก จังหวะที่แบบมีความน่ารัก นะครับ ดูแล้วแบบเขินตาม จังหวะดราม่าซึ้งเรียกน้ำตาในช่วงท้าย ตัวหนังแบ่งสัดส่วนได้ค่อนข้างโอเค และที่พลาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือมุก อนงค์เข้าสิงธรรมไทยช่วงอ่ะกลางๆเรื่องนะ มุกนี้โคตรลั่นนะครับ เรียกได้ว่าตอนนั้นดูในโรงผมจำได้เลยว่าทุกคนหัวเราะกับมุกนี้มากนะครับ ผมก็ enjoy กับมัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เลยขึ้นมาอยู่ในอันดับที่แปดใน list ของผมนะครับ ต่อมาอันดับที่เจ็ดนะครับ อันดับที่เจ็ดเนี่ยเป็นหนึ่งในหนังที่ผมเซอร์ไพรส์มากในปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะ โอเคในระดับ หนึ่งนะครับ เรื่องที่ว่านี้นั่นก็คือตำรวจแต่งนะครับ ตำรวจแต่งในช่วงที่มันเข้าฉายใหม่ๆ มันได้รับคำวิจารณ์ดีเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันเหมือนแบบว่ายืนโรงได้แค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็โดนถอดนะ ผมเนี่ยตอนแรกก็พลาดดูไปแล้วแหละ เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันมีช่วงที่ว่าติดวันหยุดยาว แล้วเขานำกลับมาฉายใหม่ ก็เลยมีโอกาสได้ดูนะครับ เรื่องตำรวจแต่ง เรื่องตำรวจแต่งเนี่ย ข้อดีของมันก็คือหนังเขารู้ว่าตัวเองอยากจะ นำเสนออะไร อยากจะพูดถึงเรื่องอะไร ตัวเองมีศักยภาพแค่ไหน ก็ทำไปแค่นั้นนะครับ คือมันจะไม่เหมือนหนังบางเรื่องที่โอเคมีไอเดียดี แต่ว่าชอบใส่นู่นใส่นี่วอกแวกซ้ายขวาจนแบบ ออกอะไรไม่รู้อะนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ใช่กับเรื่องนี้อ่ะเรื่องนี้มันอาจจะ พูดถึงมันอาจจะมีแบบวอกแวกไปมั่ง แต่มันก็ยังอยู่ในมวลรวมของเนื้อเรื่องของมันอยู่นะครับ ซึ่งไอ้เรื่องตำรวจแต่งเนี่ยมัน ค่อนข้างครบรสนะครับแอคชั่นก็มีนะครับ ตลกก็ได้ดราม่าก็โอเคนะครับ เป็นหนึ่งหนังที่ เรียกได้ว่า เซอร์ไพรส์ผมในปีที่แล้วเลยนะครับกับเรื่องตำรวจแต่งต่อมาอันดับที่หกนะครับอันดับที่หกเนี่ยอันนี้ขอโกงนิดนึงนะครับ ก็คือเรื่องนี้เนี่ยตามเทคนิค มันไม่ได้เป็นหนัง จากปีที่แล้วนะครับมันเป็นหนังเก่าที่โดนแบนและก็มาโดนปลดแบนและได้ฉายเมื่อปีที่แล้วนะครับกับเรื่องนี้คนกลับหมานะครับเรื่องคนกลับหมาเนี่ย หากใครที่ติดตาม วงการภาพยนตร์ก็คงจะทราบว่ามันมีหนังเรื่องนี้แล้วก็มันมี ประเด็นที่ รุนแรงในระดับหนึ่งจนถึงขั้นโดนแบนนะครับซึ่งอ่ะพอหนังปลดแบนและได้นำมาฉายแถมฉายแบบแม่งโคตรจำกัดโรงอ่ะแบบหารอบดูแม่งโคตรยากนะครับหากใครที่ได้ดูก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ หนังเรื่องคนกลับหมาเนี่ยมัน มันเล่าเกี่ยวกับประเด็นในส่วนของความเชื่อนะครับ ความเชื่อความศรัทธานะซึ่ง มัน มันเป็นอะไรที่แบบ ทดสอบจิตใจคนดูเหมือนกันนะรวมถึง ไอ้ประเด็นบางอย่างในเรื่องอ่ะคือแบบถ้าคนดูไม่เปิดใจอ่ะคือคือจบเลยนะครับและไอ้เรื่องคนกลับหมาเนี่ยมันมีข้อสรุปที่ว่าไม่ว่าเราจะมอง ในมุมมองของตัวละครไหน มันจะมีเหตุผลมารองรับแล้วมันจะเข้าท่าหมดเลยนะครับคือคือถ้าเราเป็นเรามองดูหนังเราอาจจะแบบเฮ้ยทำไมมึงทำอย่างนั้นทำไมมึงคิดอย่างนี้แต่ถ้าเราสวมตัวเองเป็นตัวละครในเรื่องแม่งเข้าท่าหมดเลยไม่ว่าจะมองจากมุมของตัวละครไหนนะครับ ซึ่งไอ้นี้ หายากเหมือนกันหนังที่จะทำแนวนี้ได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไอ้ประเด็นเรื่องความเชื่อเรื่องอะไรอย่างนี้ ในเรื่องนะครับ คือ มันทันสมัยมากทันสมัยจนไม่รู้ว่า หนังมันมาก่อนกาลหรือ สังคมบ้านเรามันไม่พัฒนานะครับ และนั่นก็คืออันดับที่หกนะครับเรื่องคนกลับหมานะครับ ต่อมาอันดับที่ห้านะครับอันดับที่ห้าขอเป็นเรื่องวัยหนุ่มสองห้าสี่สี่นะครับ สาเหตุที่ผมชอบเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องนี้เนี่ยมัน มีความเป็นดราม่าแบบเข้มๆนะครับ หากเป็นหนังเรื่องอื่นในบ้านเรา เวลาพูดถึงหนังดราม่ามันมักจะเป็นดราม่าแบบผสมผสาน คือเราดูไปเราสามารถที่จะ สนุกเฮฮาไปได้เราสามารถที่จะยิ้มกับมันได้ ดูจบแล้วเรายังพอแบบประทับใจอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ใช่กับเรื่องวัยหนุ่มนะครับเรื่องวัยหนุ่มมันเป็นดราม่าแบบเข้มๆเลยมันเป็นดราม่าชนิดที่ว่า คือแบบดูแล้วคุณไม่อยากทำตามแน่นอน เนาะใครอยากทำตามเข้าไปติดอยู่ในคุกถูกไหม ซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยมัน มันเป็นแบบชี้ให้เห็น ข้อเสีย ของการเข้าไปอยู่ในคุกแบบชัดเจนแบบชัดมากๆอ่ะคือแบบถึงขั้นเอาตัวละครมาชี้ว่าแบบเออที่มึงติดคุกเพราะมึงทำอย่างนี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีตัวละครต่างๆนะครับที่ทำให้ตัวหนังเนี่ย มันดีนะครับตัวละครแต่ละตัวมันมีแบบ ตื้นลึกหนาบางที่ อาจทำให้เราเหมือนแบบเข้าไปสำรวจได้ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เลยทำให้ผมชอบเรื่องนี้มากๆต่อมาอันดับที่สี่นะครับอันดับที่สี่ขอยกให้เป็น เรื่องวิมานหนามนะครับ เรื่องวิมานหนามเป็นอีกเรื่องนึงที่ ได้ใจผมไปในแง่ของความเป็นดราม่าแบบสุดทางนะครับ ซึ่งอย่างที่บอก มันจะคล้ายๆกับกรณีของวัยหนุ่มนะครับก็คือมันเป็นดราม่าชนิดที่ว่าพอเราดูจบปุ๊บ มันจะเป็นแบบ หน่วงๆมันจะเป็นแบบมันจะไม่ใช่ฟีลที่เราแบบดูจบแล้วเรายิ้มได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่มันจะเป็นแบบดูจบแล้วเราแบบหน่วงๆแบบ อะไรวะซึ่งอ่าตอนที่ผมดู ในโรงตอนใหม่ๆผมจำได้แล้วว่ามีอ่า ผู้ชมบางคนเขาไม่พอใจกับฉากจบของมันเรื่องวิมานหนามเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่มันน่าสนใจไล่มาตั้งแต่ตัวละครนะครับ ตัวละครคนชายขอบอ่ะมีแบบ เป็น แอล จี บี ที ด้วยนะแล้วก็ต้องมาเหมือนแบบแย่งสมบัติ แย่งสวนทุเรียนอ่ะความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครที่มันซับซ้อนนะครับซึ่ง มันเลยทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันแบบ เข้มข้นอ่ะ เป็นหนังที่ผมดูแล้วแบบมันมัน เข้มข้นรวมถึงช่วงท้ายที่มันมีโมเมนต์ที่แบบ สะใจ นะก่อนที่จะจบแบบหน่วงๆ เป็นความรู้สึกที่แบบว่าดูแล้วรู้สึกแบบแปลกดีนะครับก็เลยยกให้เรื่องนี้เนี่ยขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สี่ ต่อมาอันดับที่สามนะครับ อันดับที่สามขอยกให้หนังภาคต่อแห่งปีเรื่องนี้กันละกันนะครับนั่นก็คือเรื่องธี่หยดภาคสองนะครับ อ่ะเรื่องธี่หยดภาคสองแน่นอนว่ามันเป็น หนัง ที่สานต่อจากภาคแรกได้เป็นอย่างดี ทางผู้สร้างเขาอ่ารับฟังเสียงผู้ชมว่า ในภาคต่ออยากดูอะไรนะครับอยากดูฉากแอคชั่นเยอะๆอยากดูพี่ยักษ์ ต่อยผีนะครับ อ่ะผู้ชมอยากดูอะไรทีมงานจัดให้นะครับ service คนดูเต็มที่และแน่นอนมันทำให้หนัง สนุกมากๆนะครับ อ่ะว่ากันตามตรงธี่หยดสองมันไม่ได้แบบดีงามลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นแต่ในแง่ของความบันเทิงอ่ะมันตอบโจทย์ผู้ชมแบบ เต็มที่นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผมด้วยนะรอดูไปสักสามสี่รอบเหมือนกันนะครับพูดถึงธี่หยดสองที่ผมชอบจริงๆอ่ะคือช่วง อ่าช่วงท้าย ก่อนจบที่ว่าจากที่เราสะใจอยู่แล้วอยู่ดีๆตัดมาดราม่าแล้วก็ดึงเอาเพลงประกอบจากภาคแรกอะมาใช้เป็นฉากที่ผมว่าแม่งทางผู้สร้างก็ฉลาดใช้แล้วมันลงตัวและ perfect มากๆสำหรับฉากจบฉากนั้นนะครับและนั่นก็เลยทำให้ผมประทับใจเรื่องธี่หยดจนขึ้นมาติดอยู่ใน top สามหนังที่ผมชอบของปีที่แล้วต่อมาอันดับที่สองนะครับอันดับที่สองเนี่ยบอกเลยว่าเป็นหนังที่เซอร์ไพรส์ผมมากๆนะครับและก็หนังเรื่องนี้เป็นหนังไทยเรื่องสุดท้ายที่ได้ฉายในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเรื่องนี้ก็คือเรื่องคุณชายนะครับหนังเรื่องคุณชายเนี่ยมันจะว่าด้วยเรื่องของพระเอกที่แบบว่าไม่ชอบละครเกลียดละครไทยน้ำเน่าเชยไม่สร้างสรรค์นะครับแต่แล้วเจ้ากรรมก็จับพลัดจับผลูให้ต้องมากำกับละครไทยซึ่งนั่นก็เลยทำให้พระเอกเนี่ยเหมือนว่าได้เรียนรู้อะไรบางอย่างระหว่างทางนะครับซึ่งเรื่องคุณชายเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบจดหมายรักแก่ละครไทยนะครับตัวหนังเนี่ยมันก็จะจิกกัดแซะละครไทยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบนางเอกติดหนวดฉากแบบผู้ร้ายฉุดนางเอกอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะเป็นการแบบจิกกัดแซะนะครับละครไทยแต่ในขณะเดียวกันมันก็ให้มุมมองอะไรบางอย่างแก่เราด้วยเหมือนกันนะครับรวมถึงหนังเรื่องคุณชายเนี่ยมันมีการสับขาหลอกคนดูที่เรียกได้ว่าเนียนที่สุดเรื่องหนึ่งตั้งแต่ที่ผมดูมาก็คือในในช่วงท้ายณ moment ตอนนั้นนะครับหากใครที่เคยดูผมเชื่อว่าณ moment ช่วงท้ายอ่ะทุกคนคิดไปใน way ไปใน way หนึ่งแบบสุดตีนแล้วแน่นอนนะครับก่อนที่หนังมันจะเฉลยแบบไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้เป็นทางนี้นะครับสับขาหลอกคนดูเก่งมากนะครับและมันเลยทำให้เรื่องนี้เนี่ยกลายมาเป็นแบบหนังที่ผมชอบมากเป็นอันดับสองนะครับทั้งทั้งที่แบบมาท้ายสุดของปีที่แล้วนะครับและสุดท้ายนะครับกับอันดับที่หนึ่งนะครับหนังไทยที่ผมชอบมากที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับมาถึงจุดนี้ผมว่าหลายๆคนอาจจะเดาได้แล้วนะครับเรื่องนั้นก็คือเรื่องหลานม่านะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับตัวหนังมันประสบความสำเร็จไม่ว่าจะทั้งในบ้านเราในเมืองนอกโดยเฉพาะในอ่าเอเชียเราเนี่ยบูมมากนะครับส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าตัวหนังมันประสบความสำเร็จได้ด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องมันเรียบง่ายและมัน relate กับคนได้ง่ายนะครับประเด็นแบบง่ายๆไม่ได้แบบเข้าใจอะไรยากเลยนะครับกับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมว่าทำให้หนังมัน ค่อนข้างทำงานกับคนดูก็คือตัวหนังมันให้เวลาในแต่ละฉากแต่ละซีน พอสมควรนะครับ คือมันจะไม่ได้แบบว่าเล่าปุ๊บจบตัดแต่มันค่อนข้างให้เวลาในแต่ละซีนนั้นให้คนดูได้ รู้สึกร่วมไปกับตัวละครรู้สึกอินไปกับตัวละครนะครับและมันก็ นำมาสู่ ช่วงท้ายที่ เรียกน้ำตานะครับผมดูสามรอบผมน้ำตาแตกทั้งสามรอบนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ เลยได้ใจผมไปเต็มๆนะครับยกให้เป็นอันดับที่หนึ่ง นะครับและนั่นก็คือ หนังไทย ที่ผมชอบมากที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าลิสต์นี้จัดตามความชอบส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นหากใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวก็จะมีลิสต์หนังไทยยอดแย่นะครับรอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะครับแล้วก็ขอตัวบ๊ายบายนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ